สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ พัสดุนะครับ มาถึงแล้วนะครับ พัสดุก็เป็น ชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นที่สองพอดีว่า นะครับเอ่อ ก่อนหน้านี้ ได้ขอไปชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ นะ ก็เป็นอันนี้ก็เป็น โล่เงินอันนี้ก็เป็นช่องงัวนะครับโล่เงินของช่องงัวแล้วก็อันนี้ก็เป็นอของช่องควายนะครับ ช่องควายเดี๋ยวมื้อนี้แอดมินจะมาเปิดให้เบิ่งนะครับ ครับนะครับ สองนะครับเป็น พัสดุนะครับ อันนี้เปิดไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับเพราะว่า ของช่องงัวนะขอไปก่อนนะครับ แล้วก็ของเอ่อ ช่องควายนี่นะครับช่องตลาดควายนี่เพิ่งจะ ครบ นะครับเมื่อเดือนกว่าๆที่แล้วนะครับ ใช้เวลาในการขอประมาณ เวลาในการจัดส่งหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนเต็มพอดีเลยนะ สามสิบมื้อนะครับถึงมือเลยนะครับ สามสิบมื้อถึงมือเลยนะครับ ช่องนี้ขอบ่ยากนะครับช่องนี้ขอบ่ยากหลังจากที่ผู้ติดตามครบหนึ่งแสนคน ประมาณสามมื้อนะครับ ตัวเลขโชว์หนึ่งแสนคนประมาณสามมื้อนะครับ สามมื้อก็มีอีเมลมาเลยนะครับเข้าไปเบิ่งในหลังบ้านในอีเมลนะครับ นะครับสภาพ ส่งมาก็มีรอยนะครับ มุมนะครับ มีรอยฉีกขาดเล็กน้อยนะครับ จากมุมนะครับมุม มีรอยฉีกขาดเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวสี ตรงข้างหลังก็มีรอยฉีกนิดนึงนะครับ นะครับเดี๋ยวสีแกะเบิ่งนะครับ นะครับ แกะมานะครับก็ เจอนะครับ เป็น นะครับแผ่นพลาสติกรองนะครับสีดำแล้วก็ มีนามบัตรนะครับเป็นการ์ดเล็กนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ ใบประกาศนียบัตรของ YouTube หนึ่งใบนะครับ มีลายเซ็นของนะครับ ซูซานนะครับ โวเจกินะครับซูซานโวเจกินะครับ แอดมินก็เข้าไปเบิ่งแล้วนะครับเป็นเอ่อ เป็น เอ่อ ซี อี โอ นะครับเป็นผู้หญิงนะครับ ที่แนะนำให้ยูเอ่อแนะนำให้ Google นะครับ แนะนำให้บริษัท Google ซื้อกิจการของ YouTube นะครับซูซาน เอ่อโวเจกินะครับ ซี อี โอ นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็กดติดตามนะครับช่องของกระปอม เดินชมตลาดนะครับ ช่องนี้เป็นของช่องกระปอมเดินชมตลาดนะครับเป็นโลโก้สีเขียวนะครับช่องควายแล้วก็นะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ YouTube แล้วก็ขอบคุณซูซานนะครับที่ไส้มาให้นะครับ Thank you นะครับ ซูซาน โวเจกินะครับ for sign นะครับ แล้วก็โล่เงินเดี๋ยวแอดมินจะเปิดเบิ่งโล่เงินนะ ก็มีฐานรองครับ โล่เงินนะครับ ก็มีนะครับ กันชื้นหนึ่งอันนะครับกันชื้นหนึ่งอันแล้วก็ มีนะครับเป็นโปสการ์ดอีกอันหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็กล่องฐาน นะครับ กล่องฐานรองนะครับกัน มีถุงนะพลาสติกหนึ่งอันนะครับเป็นกรอบเงินนะครับ YouTube นะครับ นะครับ เอ่ออันนี้นะพอดีต้องพิมพ์เป็นนะครับเอ่อปกติสิปีพิมพ์เป็นภาษาไทยพี่น้องครับ พิมพ์เป็น พิมพ์กระปอมมาได้นะครับ YouTube บ่ให้ผ่านนะเป็นระบบตรวจเจอเป็นคำหยาบนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันใกล้เคียงกับคำว่ากระโปกหรือ นะครับ ตัวหนังสือมันอาจจะใกล้เคียงกันนะครับระบบเขาเลยบ่ให้นะครับก็เลยจำเป็นต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นะครับ เป็นเป็นภาษาอังกฤษนะครับกระปอมเดินชมตลาดนะครับ นะครับ for นะครับ เอ่อ hundred subscriber นะครับ hundred K subscriber นะครับ หนึ่งแสน subscribe นะครับนะครับ อันนี้ก็ขอว่ายากนะครับขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ เป็นโล่เงินโล่ที่สองนะครับสำหรับช่องนี้นะครับอีกประมาณ ปีสองปีนะแอดมินก็สินะครับเปลี่ยนคนแล้วนะครับเปลี่ยนคนแล้วนะครับ สำหรับช่องนี้นะครับ ก็แอดมินก็เฮ็ดไว้ให้ลูกนะครับ ลูกสาวใกล้สิเรียนจบแล้วนะครับ ช่องนี้ก็สิช่องนี้ต่อไปลูกสาวสิเป็นคนดูแลนะครับ ช่องนี้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ